เขาทําอะไรมาใส่ลล้ป้ายสีก็เฉยเหมือนพระศาสดาบอกเนี่ยสีมาระบายไปในอากาศเนี่ยสีติดอากาศไหมก็ไม่ติดนะใครเขาจะใส่ลล้ป้ายสีเขาจะด่าทอว่าเราทําจิตให้เสมอกับดินให้เสมอกับน,านา้ําคนเอาเท้ากระทืบ,บดินเอาจอบมาขุดดินบ้วนน้าลายใสยอุจจาระประสะัสสาวะรดใส่ดินดินก็นเฉยคือยมต้องนิ่งต้องนิ่งมากตอนนี้ปัญหาเกิดแล้วเราต้องนิ่งๆิ่งนะ ทำจิตเสมอด้วยน้ำไทยเขาจะเอาของสกปรก,กโศกทิ้งลงในน้ำน้ำก็ไม่อิดหนาและอาใจน้้ำก็นิ่งเฉยทีนี้จะนิ่งได้ต้องมีเครื่องอยู่ไงอยู่ด้วยธรรมะคืออนาปานสติทำให้มากนะเอาธรรมะเป็นเพื่อนนะเหมือนพระสสดาตรัสเนี่ยนะพราม์ที่มายืนด่าพระพุทธเจ้าเนี่ยนะก็ด,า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 ด่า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 พระเจ้าพระเจ้าก็บอกว่าเออพราหมณ ญาติเคยมาเคยมาบ้านพรามบ้างไหมบอกเคยแล้วเคยพรา์เคยเวลาญาติพี่น้องมาสู่บ้านเนี่ยเคยเอาข้าวเอาน้ําให้เขาบ้างไหมก็บอกเคยแล้วถ้าญาติที่มาเยี่ยมพราบเนี่ยไม่ทานข้าวและน้ําที่พราบเอาไปให้เนี่ยข้าวและน้ําจะเป็นของใครพรา์ก็บอกว่าก็เป็นของเขาเหมือนเดิมพระศาสดาก็บอกว่าเนี่ยการด่าของพราบเนี่ยเป็นของพรา์แต่ผู้เดียวนะ เพราะว่าตถาคตไม่บริโภคร่วมนะ,ะนั้นเราไม่ไปบริโภคร่วมกับเขานะอกุศลก็เป็นของเขาฝั่งเดียวเพราะเวลาคนเขาทําร้ายโยด้วยอกุศลเนี่ยเขาต้องคิดก่อนเมื่อเวลาเขาคิดเนี่ยเขาประกอบด้วยอกุศลรลรกมบทสิบจิตของเขาเนี่ยกำลังตกอยู่ในนรกกัมเนลชารเปรตวิสัย